สวัสดีค่ะ วันนี้พบกับครูตุ๊กนะคะ ในวิชาสังคมศึกษาศาสนาและวัฒนธรรมนะคะ วันนี้เราจะเรียนรู้เกี่ยวกับเรื่องของประเภทของวัฒนธรรมค่ะ เด็กๆได้รู้ความหมายกันไปแล้วในสัปดาห์ที่แล้วนะคะ ทีนี้เรามาดูกันว่าประเภทของวัฒนธรรมมีอะไรบ้างค่ะ สังเกตสองภาพนี้นะคะ นักเรียนคิดว่าสองภาพมีความแตกต่างกันอย่างไร นักเรียนคนนี้นะคะครูตะครูตุ๊กนั่งตั้งชื่อให้ว่าหนูนิดแล้วกันนะคะ หนูนิดตอบว่าเป็น ภาพที่หนึ่งนะคะ เป็นกิจกรรมลอยกระทงใช่ไหมคะ เป็นการกระทำของมนุษย์นะคะ กับภาพที่สองเป็นบ้านเรือนไทยนะคะ บ้านทรงไทยก็เป็นสิ่งก่อสร้าง เรามาดูนะคะว่าคุณครูจะเฉลยว่าอย่างไร อ่าคุณครูเฉลยว่า ประเภทของวัฒนธรรมนะคะ แบ่งออกได้เป็นสองประเภทก็คือ หนึ่ง วัฒนธรรมทางวัตถุก็หมายถึงบ้านทรงไทยเมื่อสักครู่นี้ใช่ไหมคะ และสองวัฒนธรรมทางจิตใจ ก็หมายถึงการกระทำหรืออะไรก็ตามนะคะ ที่ส่งผลต่อจิตใจของคนไทยของเรานะคะ อ่าเรามาดูเลยค่ะที่อันที่หนึ่งนะคะ วัฒนธรรมทางวัตถุนะคะ เป็นวัฒนธรรมที่สามารถมองเห็นได้และสัมผัสได้ มักจะเกี่ยวข้องกับความสะดวกสบายในการดำเนินชีวิต เช่น บ้านนะคะ บ้านเรือนต่างๆนะคะ เครื่องนุ่งห่มนะคะ แล้วก็สิ่งของเครื่องใช้ ภาพที่นำมาเป็นตัวอย่างนี้นะคะ เป็นลักษณะที่บ่งบอกถึงความเป็นไทยนะคะ ชัดเจนเลย ต่อมาค่ะ เรามาดู วัฒนธรรมประเภทที่สองนะคะ วัฒนธรรมทางด้านจิตใจ เป็นวัฒนธรรมที่ไม่สามารถมองเห็นได้ มองเห็นและสัมผัสได้นะคะ มักจะเกี่ยวข้องกับการดำเนินชีวิต การควบคุมความประพฤติของบุคคลให้อยู่ร่วมกันอย่างสงบสุขนะคะ รวมถึงประเพณีต่างๆด้วยนะคะ เช่น มารยาทไทยนะคะ ประเพณีต่างๆนะคะ แล้วก็การละเล่นนะคะ ที่เป็นเอกลักษณ์ของชาติไทยเรานะคะ มาถึงสรุปบทเรียนวันนี้ค่ะ ประเภทวัฒนธรรมนะคะ แบ่งออกได้เป็นสองประเภทนะคะ เป็นวัฒนธรรมทางวัตถุนะคะ มองเห็นจับต้องได้ ใช้ในการดำรงชีวิตเพื่อความสะดวกสบาย เช่น ศาสนวัตถุบ้านสิ่งของเครื่องใช้ต่างๆ ต่อมาค่ะ วัฒนธรรมด้านจิตใจนะคะ มองไม่เห็นจับต้องไม่ได้ แต่ใช้ในการดำเนินชีวิตเพื่อควบคุมพฤติกรรม ได้แก่มารยาทต่างๆ ภาษาที่ใช้ แล้วก็ประเพณีของไทยนะคะ เด็กๆพอจะทราบแล้วนะคะว่าความรู้เบื้องต้นในการแบ่งประเภทของวัฒนธรรมนะคะ เดี๋ยวครูตุ๊กมีกิจกรรมท้ายบทเรียนนะคะ ให้เด็กๆร่วมทำนะคะ และพบกับครูตุ๊กได้ใหม่นะคะ ในชั่วโมงต่อไปนะคะสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ